ายวังหลังซึ่งจะเป็นลักษณะของ การสร้าง ในวาระพิเศษแล้วก็รักหรือว่าองค์จะมีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นรักที่ลงในองค์พระและองค์พระที่มีการ กลืนด้วยรักไม้และก็เป็นรักไทยนะคะแล้วก็สำคัญที่สุด จะเป็นเอกลักษณ์ที่รูปทรงของท่านจะดูสง่างาม และไม่เหมือนกับพระสาย วังหลวงหรือสายวัดทั่วไป จะมีเอกลักษณ์พิเศษที่งดงามและทรงคุณค่ามากๆอันนี้รักไม้และรักไทยเป็นส่วนผสมที่ทรงคุณค่าที่ในการเก็บรักษาของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมทรังสี ซึ่งผอ.ฟ้าก็ถือว่าเอามาให้พี่น้องประชาชน ชมบารมีเป็นสิริมงคล และสำคัญที่สุดงดงามและ ทรงคุณค่าสุดๆค่ะ